ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนั่นก็คือเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็กลับมาอีกเช่นเคยในวันนี้เรามากันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนั่นเองอ่ะอุ๊ย กดผิดนะฮะไปไปเผลอต่อยเฉยนะครับผมก็โอเคผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมสับ Minecraft นะซึ่งโอ้โหเห็น tower แบบนี้นะครับเห็น tower ครึ่งเสี้ยวแบบนี้นะไม่ต้องเดาเลยนะครับผมว่าเรามาอยู่กันในโลกวันพีซขึ้นอีกแล้วนั่นเองอ่าแต่วันนี้เนี่ยเรามากันกับ challenge สนุกๆอีกแล้วนะครับผมซึ่ง challenge ของเราในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือการที่จะมีบอสจากวันพีซมาเกิดหน้าเราทุกๆสามนาทีนั่นเองครับผมอ่าก็คือเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทุกๆสามนาทีเนี่ยจะมีบอสตัวอะไรมาเกิดนะอ่ะเอาว่าพร้อมกันยังนะเดี๋ยววันนี้มาลองดูดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถจัดการพวกบอสเหล่านั้นได้หมดหรือไม่อ่าเอาแล้วผมถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับผมมาเวลาเริ่มเดินเลยแล้วกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะครับผมผมขอตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สุ่มผลปีศาจนะทุกครั้งที่ผมตายจะมาเกิดตรงนี้นั่นเองนะแต่ว่าเอาว่าขอตอนตอนเริ่มเนี่ยขอเป็นผลโกมุโกมุก่อนแล้วกันอ่าแบบอยากเป็นพระเอกนะครับขอขอผลโกมุก่อนแล้วกันนะกินไปเออเรียบร้อยมาแล้วนะผมโกมุโกมุของเรานะฮะโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมเวลประมาณยี่สิบห้านะครับซึ่งก็ไม่ได้สูงมากนะผมว่าคือมันไม่ได้โหดถึงขนาดเสาหลักอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าก็พอปลดล็อก skill ได้อยู่นะฮะเฮ้ยตอนนี้เวลาเริ่มเดินไปแล้วนะครับผมทีนี้ถ้ามันจะฆ่าบอสที่แข็งแกร่งขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องตามหาผู้ต่อสู้ที่มันเอ่อสมน้ำสมเนื้อก่อน
Okay.
ไม่ใช่วัวนี้นะฮะเมื่อกี้กดผิดนะฮะโอเคดูดิแถวนี้มีตัวอะไรหรือเปล่าฮะอุ้ยอุ้ยลืมลืมเดี๋ยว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  ลืมไปนะว่ามันนอนลงน้ำไม่ได้นะโอ้โหเกือบไปแล้วเนี่ยดีนะน้ำไม่ลึกนะฮะโอเคอุ้ยนั้นมีอะไรเนี่ยเหมือนกับท่ายธรรมนะฮะเฮ้ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะมันเป็น <laughs> แบบที่ผมอัดคลิปครั้งที่แล้วนั่นเองนะก็ก็ก็อาจจะเละๆหน่อยนะโอเคข้างหน้ามีอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมีร้านขายของบนลอยฟ้านะแต่ไม่สนใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้านี้ก่อนดีกว่าจริงๆมันน่าจะมีท่าที่เคลื่อนย้ายด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้มันคือท่าไหนอ่านั่นเป็น rocket ป่ะขอลองดูนะ อ่าใช่เนี่ยก็ rocket นะโอ้โหพุ่งมาสูงมากโอเคแต่ว่ามันต้องขึ้นไปบนสุดสิประเด็นอ่ะท่านเข้าลงลงลงดูข้างล่างแล้วกันนะอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ไม่มีมอนเกิดสักตัวเลยเหรอเอาจริงดิฮัลโหล ไม่มีเลยนะฮะอันนี้มีอะไรไหมอู้มี diamond มีเมลอนขอบคุณมากนะแต่ไม่ต้องการเฮ้ยแต่ว่าข้างนอกเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรแป๊บเดี๋ยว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 ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงอะไรแป๊บมันเหมือนมีคนสู้อยู่แถวนี้เฮ้ยแต่ไม่เจอเอาเป็นว่าช่างมันละกันนะ โอเคผมมาฮะเพื่อความตื่นเต้นนะครับผมจะปรับเป็นตอนคืนนะมอนจะได้เกิดเยอะนะวันนี้โอเควิ่งนี่ไงมอนเริ่มเกิดกันละมาเอานี่ละกันขอตบไอ้รอนแมนหน่อยละกันนะนานๆทีไม่ได้เจอตัวอะไรเลยนะจริงเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งมันไม่อยากเปิดเกียร์สองเอาเอา Gatling ไปก่อนเออธรรมดาธรรมดานะโอเคผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมฮะ อ๋อเนี่ยนะบอสที่เขาว่ากันอะโอเคเดี๋ยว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 มันนี่น่าเป็นบอสนะครับผมมันเพิ่งมา spawn ต่อหน้าเลยโอเคครบสามนาทีพอดีด้วยเออแปลว่ามันอยากจะให้เราฆ่านี่จริงใช่ไหมฮะได้แต่แกอยากจะให้ฆ่ามันแล้วก็ขอตีด้วยกันโอเคดูดิเจ็บปะอุ้ยอุ้ยมันก็เจ็บนะแต่มันไม่ได้เจ็บมากนะฮะแต่อุ้ยอุ้ยโอเคขอโทษโอเคขอเป็นคำมาหน่อยแน่คุณมะแกมันอ่ะอุ้ยไปต่อยแมงมุมด้วยแกเป็นใครแกตัวแกรีบเลยเอ้ยมัน warp หนีอ่ะมัน warp หนีโอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ไม่ได้ละไม่ได้ละผมต้องเปิดเกียร์สามนะเกียร์สามนี่ ตูม เฮ้ยน้ำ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 ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำเอออุ้ยมันเจ็บอยู่นะจริงโอเคผมผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่โอเคได้อยู่ถ้ากลับได้อยู่ถ้ากลับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยมัน warp หนีเออลงน้ำไปน้ำไปขอเกียร์สามรอบนึงได้ไหมสามรอบนึงต่อยทะลวงเออมาทะลวงไปเอาเว้ยเอาเว้ยทีละห้าสิบอย่างนี้ก็สบายสบายเนี่ยอืมแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมผมเฮ้ยทำไมผมตัวเล็กลงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 เกียร์สามน่าจะพา bug นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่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 โอเคกลับร่างเดิมก่อนโอเคกลับร่างเดิมแล้วมาอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจมน้ำจมน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจมน้ำเออมามาดิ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 ผมต่อยผมต่อยสู้ผมต่อยบาสุก้าบาสุก้าเออมาเลยเฮ้ยตอนนี้นิดเดียวนะนิดเดียวเอออุ้ยมันระเบิดพลังมาระเบิดพลังได้ระเบิดพลังอย่างนี้เอาเกียร์สามอีกรอบหนึ่งทะลวงตาย ตายเออไม่ตายวะตายเหอะตายเหอะพี่เอาจริงตายเถอะครับโอ้ยติดดีเลยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วแมวแมวเอาโอเคตอนนี้ซ้ายโป้งโป้งไง เออ เหลือทำไมห้า damage เหลือทำไมเออเรียบร้อยได้ไปแล้วนะอุ้ยได้ได้หกมาด้วยอ้าว what อ่ะโอเคผมเรามาเกิดใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวนะอุ้ยผมสุ่มได้ผมเวลาเวลาด้วยอะแต่ว่าเราไม่เอานะฮะผมบอกแล้วเอาเป็นว่าเราจะใส่นี้แล้วกันนะเราจะสุ่มเอาแล้วกันนะมาดูดิจะได้อะไรมาหนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ยผลทรายอ่าสุน่าสุน่านะ อ่ะ ลืมไปว่าผลไม่หาย อ่ะโอเคมาใหม่ฮะมานี่นี่ผมสายแล้วไหนดูสิเฮ้ยมันจะสามนาทีแล้วนี่หว่านิดเดียวเดี๋ยวบอสจะเกิดแล้วนะโอเคผมผมว่าผมไปไกลก่อนไม่เอาไม่เอาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันระเบิดนะฮะโอเคอุ้ยเราบินได้ด้วยนี่โคตรเท่เดี๋ยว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 ก่อนนั้นนั้นขอจัดการอีผู้พันมอร์แกนก่อนผู้พันมอร์แกนผู้พันมอร์แกนผู้พันมอร์แกนเออตายไปซะนะโอเคจะเกิดแล้วอีกนิดเดียวมาห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โคได้โอ้ my god แล้วประเด็นคือมันผลเดียวกันด้วยนะมาได้แกแกมาดิฮะแกจะใช้อะไรแกจะใช้ไงไหนมางัดชูฉันฮะถ้าผลทรายเหรอเอาเอาเอาเบิดพลังไว้นี่อุ้ยเดี๋ยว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 กินอย่าเพิ่ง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 เออผู้ใหญ่เขาจะคุยกันโอ้ยลงน้ำทำไมขึ้นมาเออขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเออเออเออโอเคจะเนี่ยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวเองเอาเอาท่านี้ไปลั่นพายุทรายพายุทรายเรียบร้ ยกลายเป็น Desert King แล้วนะนี่ไง เออตัวปลอมก็หลบไปนะไอตัวกระจอกเอ้ยฮะไอนี่อันนี้อะไรเนี่ยฮะนี่อะไรอันนี้อะไรฮะโธ่แค่นี้โอเคผมถือว่าเมื่อกี้ผมจัดการบอสตัวนั้นได้เร็วมากนะเออบางทีบอสมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะใช่ไหมลูฟี่ใช่ไหมอืมลูฟี่บอกก็จะใช่แล้วนะเฮ้ยลูฟี่พอดีเห็นนายอยู่บนน้ำมานะมาเอาเอาไหมเออฉันช่วยนั่นช่วยเออนี่ระเบิดพลังทรายสู้ลูฟี่ได้ป่าวะมาดูนะเราสู้ลูฟี่ได้ปะได้อยู่นะโอเคมาผมขอแล้วกันมาผลผลทรายผลทรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูฟี่แป๊บนึงลูฟี่แป๊บนึงขอขอสุ่มก่อนโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Okay.
diamond diamond อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูฟี่ทำไมรู้ว่าลูฟี่ไม่รู้งั้นฮะนี่ไปเออโดนโดนโอเคผมฆ่าได้เราต้องรีบฆ่าก่อนที่บอสตัวอีกตัวนึงจะเกิดนะฮะโอเคอุ้ยมาว่ะเกียร์เกียร์อะไรละเกียร์มาละเปิดเกียร์เหรอเปิดเกียร์เหรอเล่นเกียร์เหรออุ้ยผมบินได้นะเว้ยนี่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 มาดิตามมาดิตามมันอุ้ยเอาไปไปอุ้ยเฮ้ยเจ็บ เกือบเกือบตายอ๋อมันบินได้แบบมันบินแค่เป็นจังหวะแล้วเดียวมันไม่ได้บินได้แบบขนาดนั้นโอเคมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเกียร์ทรงเกียร์สามใส่โอ้ยโอ้ยเจ็บมาเกียร์ทรงเกียร์สามใส่เหรอลูฟี่ฮะนี่ระเบิดพลังไปอีกรอบนึงนี่โดนไปซะเออมามามาดิโอเคเดี๋ยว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 มันอีกตัวนึงจะเกิดแล้วนะโอเคมาไหนวะไหนละลงมาเออต้องรอต้องรอต้องรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเปิดนี่นะเปิดพายุทรายเรียบร้อยพายุทรายโดนดิโดนดิโอเคเหลือห้าสิบครับผมห้าสิบผมจะตายผมจะตายเดี๋ยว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 บัตรยายา แม่งเลย นะโอเคผมคือโมลามก็ผิดพลาดกันได้นะฮะไอ้นี่ก็เสียงดังเลยผมไม่ได้ใส่คูมาเฮดเลยนะฮะ ดังเอาไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเสียงเสียงบั๊กเฉยๆนะโอเคเอามาผมมาสุ่มผลต่อไปมันเป็นผลปุ่มเนื้ออ้าวโอเคมาดูดิปุ่มนี้ไอ้ผลนี้มันจะขนาดไหนเชียวนะฮะโอเคพอมันจะเกิดอะไรอีกนิดเดียวมายังไงตัวนี้เป็นตัว เฮ้ย อะไรอะ Dark King ครับผมอ่าสวัสดีพี่สวัสดีอ่าเปิดก่อนได้เปรียบกันนี่ขอเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะโอเคอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยมี smoker อย่าพึ่งนะผมยังไม่อยากมา smoke smoker smoke อะไรตรงนี้นะโอเคผมขอเคลียร์นี่ก่อนเออพี่อุ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะเมื่อกี้เมื่อกี้คิดว่าไม่แรงนะมามาอยู่อยู่อ๋อซัสช็อกช็อกไปดีช็อกไปดีช็อกไปดีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเฮ้ยทำไมมันโหดจังอ่ะเฮ้ยไออีอีอีนี่โหดอีนี่โอ้ย โอ้ยแน่ขออีกขออีกอุตะเอ้ยฮะฮะผลอุตะมาอุตะอุตะวะโอเคอยู่ไหนเมื่อกี้แกบังอาจหืมบังอาจเหรอฮะโอเคผมมานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ก่อนไอ้พวกไอ้พวกลูกกระจอกออกไปนะฮะมาแกแกโดนแน่แกไม่รอดแน่นี่อุตาเวอร์ เออเอาเว้ยมามานี่ผมเสกร่างพิเศษนี่เป็นไงโอ้โห เดี๋ยวชุดชุดชุดผมไม่เข้ากับ <laughs> ไม่ไม่เข้ากับนี่เลยเฮ้ยมันโดน damage บ้างมาว่าแกนะฮะเออโดน damage บ้างมาแกแกแกเนี่ยฮะโดนบ้างดีโดนบ้างดีเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะผมผมขอมือหมัดหมัดหมัดก่อนมาโน้ตเรียกโน้ตมานี่โดนไปเอ้ยโดนอยู่นะโดนอยู่โดนอยู่เอาอุ้ยแต่ผมจะตายมันแรงมากเลยท่านผู้ชมไอ้นี่มันแรงมากเลยอะมันแรงมากเดี๋ยวผมบินหนีบินหนีเออเออมามาคือผมมันมันไม่ได้โหดถึงขนาดเออ โอเคผมมาฮะขอผลดีๆเออไม่ละไม่ละค่อยคุยกันได้หน่อยมาไม่ได้การละขอเหอะนะนี่แกไอ้ปุ่มเนื้อปุ่มเนื้อไว้ก่อนปุ่มเนื้อไว้ก่อนขอขอขอคุยกับไอ้นั่นก่อนนะฮะมามามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอาเรื่องของจริงมาแล้วเว้ยมาดินี่แกโดนนี่ไปซะโดนที่เกน นี่เอาเว้ยมาดิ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 ให้หมดเออมาดิมาดิมาดิโอเคจริงๆท่าผมมันดูมันดูน้อยนะพี่น้องน้อยมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมาดิมาดิแน่จริงเข้ามาจริงเข้ามาเออมาดิผมจุกนะขอจะจุกเฮ้ยอีกตัวหนึ่งก็จะเกิดอีกไม่นานแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรีบเกิดอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยไอ้ปุ่มเนื้อมาจากไหนไอ้ปุ่มเนื้อเฮ้ยคุณมามาช่วยเรานะฮะมาช่วยเราหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ามาช่วยกระทืบเราซ้ำไม่ไม่หรอกมามาช่วยเรานะเฮ้ยเดี๋ยวผมผม คือผมมาหาท่าให้มันดี เฮ้ยมาฮะผลสุดท้ายของไอ้ตัวนี้นะผมไม่ไหวละ ผลผมจะหมดแล้วนะฮะเออแม่งจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกกี่ผลนะเหลืออีกสามผลนะเออถ้าเกิดว่าผลหมดก็เท่ากับผม game over นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยากไปไกลกว่านี้อยากไปได้ไกลกว่านี้นะฮะโอเคนิดนึงโอเคอุ้ยอุ้ยข้างล่างนี่ก็สู้กันดูเดือดมากมาดูดิไอตัว Smoker จะช่วยผมได้ไหม ไว้เอาไว้เอาเออนี่พี่ผมผมจัดมาสามผลแล้วพี่พี่ผมผมมาสามผลแล้วนะพี่ให้ผมเถอะพี่ให้ผมเถอะฮะพี่ตายผมเถอะไวลันเชอร์ไวลันเชอร์เออ นะฮะมาฮะ เวลาเวลาอีกแล้วเวลาเวลาบอกโอ้ยอีกแล้วนะฮะโอเคตอนนี้เหลือสองผลสุดท้ายแล้วนะมาผมยอมแพ้กับตัวนั้นดีไหมเนี่ยฮะผมเริ่มรู้สึกว่าไอ้เจ้า Dark King มันจะโหดเกินไปแล้วใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปเฮ้ยเดี๋ยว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 นะนี่มัน Pirate King เลยเหรอโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นจะเป็นเออคือผมอยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกันนะผมเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกันนะแต่ผมขอญาตขอญาตเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้นะเฮ้ยแต่เลือดมันเยอะมากเลยท่านผู้ชม เหมือนมดกัดอะจริงปะเหมือนมดกัดอะไม่สะเทือนไม่สะเทือนเลยนะฮะไม่สะเทือนแม้แต่นิดเดียวเออ อ่ะฮะเหลือเมล่าเมล่ากับไอ้นี่นะเหลือสองผลนะฮะมากินเมล่ากับเมล่าเข้าไปแล้วนะฮะมา
Okay.
ดูดิมาผมจะเคลียร์ได้สักตัวไหมฮะนี่ขนาดผมว่าแชงโหดแล้วนะนี่แม่งอื้อหืออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยกำลังสู้กันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไอ้แล้วแล้วไอ้นั่นเราอะไอ้ Dark King เฮ้ย Dark King ตายแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ตายง่ายจังฮะโถ่เอ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะทำการบินขึ้นไปก่อนนะโอเคบินขึ้นมามาขอขอแจมหน่อย Pirate King Pirate King ตอนนี้มาสู้กับเอ่ออุ้ยสู้มีฮอกนะฮะมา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 เดี๋ยวผมขอแจมด้วยขอแจมด้วยขอแจมด้วยได้ไหมขอแจมด้วยไหมเออคือพอดีก็รู้นะว่าไม่ได้เก่งมากแต่ขอแจมหน่อยแล้วกันนี่เป็นไงโอ้โหไม่เดิน อนาถตัวเองมันไม่น่าเหม็นไม่เข้าเลยเว้ยเออมาดิเออเอาเว้ยเอาเว้ยอุ้ยไปตบมีฮอกอีกขอโทษขอโทษมีฮอกไม่ได้ตั้งใจอืมนั่นแหละนะฮะมาสุดท้ายนะโกโลโกโลนะฮะผลน้ำแข็งของเราไม่ใช่ผลน้ำแข็งผู้ผิดมันผลสายฟ้านะฮะมาผลสายฟ้าผลสายฟ้าโอเคผลสายฟ้า เออคือถ้าเกิดว่าจะสู้ได้กับไอ้พวกลูกกระจอกพวกเนี้ยนะเอ้ยมาเว้ยมาเว้ยดูดิมีฮอกเราจะช่วยร่วมมือกับมีฮอกจัดการนี่ได้หรือไม่สวัสดี King Pirate เอ อโดนไปดีโดนไปดีโดนช็อตไปดีวายวายโดนช็อตไปดีโอเคอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่เปล่าได้อยู่เปล่าไม่รู้นะฮะได้อยู่ได้อยู่เท่ากับได้อยู่เท่ากับช็อตไปโดนเลยไม่โดนเลยโดนนิดนึงก็ยังดีโดนนิดนึงก็ยังดีนะฮะโหแม่งสุ่มได้ตัวโหดอะท่านผู้ชมได้ตัวโหดเออช็อตไปช็อตไปช็อตไปเอออุ้ยเลือดครึ่งนึงนะครึ่งนะได้อยู่นะได้อยู่นะโอเคโอเคโอเคผมว่าผมว่าได้อยู่ผมได้อยู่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 ผมว่าเราต้องจบนะฮะต้องจบให้ได้ไอ้อีนี่อย่าเพิ่ง ไอ้นี่อะไรอ่ะยุ่งอะไรอ่ะ เฮ้ยหมดยังหมดแล้วนะครับผม หมดกันนะ โอเคผมหมดทางสู้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแหมนี่ขนาดผมเอามาเก้าผลนะยังหมดเลยนะแต่ไอโกดีโรเจอร์ก็โหดเกินไปจริงๆนะครับผมเออก็ถือว่าโชคร้ายของเราที่เราได้มันนะกันนะ โหถ้าเกิดว่าวิ่งมาเจออย่างเงี้ยตายพอดีนะครับผมแล้วก็อ่ะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการเออเล่น challenge สุ่มบอสเป็นไงบ้างนะเรื่องนี้สื่อให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก่งก็อย่าไปเหยียมกับบอสนะครับผมว่าบอสโหดไปเยอะนะก็โอเคสวัสดีผมเตเบอร์ซีขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปเล่น challenge อีกสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมเตเบอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันไปด้วยนะครับเจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย